วันนี้ครับเช้าอีกหนึ่งวันที่ matsumoto นะครับเรากำลังจะไปเที่ยวไหนแล้วนะ
ฟาร์มวาซาบิ
เย้นะครับเพื่อนหานรกไม่ตื่นกันสักคนหนึ่งวันนี้เราก็เลย
ตื่น
on tour 2คนนะจ๊ะฟาร์มวาซาบิมันก็จะเป็นฟาร์มวาซาบิที่ใหญ่มากที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวาซาบินะคะ
ผลิตภัณฑ์หลายสิ่งอย่างที่ทำจากวาซาบิก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะจ๊ะ ตามเรามา
ถึงแล้วนะคะกับสถานีโฮตากะค่ะ ซึ่งจากที่นี่เนี่ยเราจะไปที่วาซาบิฟาร์มก็คือ จะมีแท็กซี่นะคะ นั่งไปประมาณ 10 นาทีนะคะ ราคาประมาณ 1,300 เยน ที่สถานีนี้นะคะ มีที่เช่าจักรยานชั่วโมงละ 200 เยน เราจะไปเช่าจักรยานกัน เดี๋ยวเราจะไปถามที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วก็จะขอแผนที่ในการที่จะปั่นจักรยานไปที่ เมืองวาซาบิฟาร์มด้วย ดูวิวสิ เห็นภูเขาตรงนั้นด้วย
คนญี่ปุ่นน่ารักมากเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะไปเมืองไหนนะคะ เขาก็จะต้อนรับและช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะคะ เหมือนกับพี่สาวคนนี้ค่ะ ที่เขานะคะแนะนำสถานที่เที่ยวต่างๆให้กับเรานะคะ นอกเหนือจากการเดินทางไปเมืองวาซาบิแล้วนะคะ เขาก็ได้แนะนำวัดนะคะ ซึ่งในเมืองนี้มีวัดหลายที่มากเลยค่ะ แนะนำที่เที่ยวให้เราไม่พอนะคะ ยังใจดีเดินมาส่งเราที่ร้านเช่าจักรยานด้วยค่ะ สงสัยกลัวว่าเราจะหลงกันนะคะ
เย่ บรรยากาศโคตรชิลเลย <laughs> แล้วดาบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว สุดยอดเลยบ้านเมืองน่ารักมากเลย
ปั่นจักรยานออกมาจากตัวเมืองไม่นานนะคะ เราก็ได้เห็นทุ่งนาของชาวบ้านนะคะ และหันไปมองข้างหลังนะคะ เป็นเทือกเขาเจแปนเอลนะคะ มันสวยมากๆเลยนะคะ ภูเขาก็สวยบรรยากาศก็ดี ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะตอนนี้
ถึงแล้วนะคะกับฟาร์มวาซาบิค่ะ ขี่จักรยานกันมา 2 กิโลครึ่งนะคะ เราจะไปดูข้างในกันค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนของฝากที่ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวาซาบินะคะ ที่ผ่านมาเห็นเมื่อกี้ก็คือจะเป็นวาซาบิสด แล้วก็หัววาซาบินะคะ ไส้กรอกวาซาบิ โมจิวาซาบิ ขนมทุกอย่างเขาเอามารวมกับวาซาบิได้หมด แต่ว่ามันมีความหอม
นี่ครับ ฟาร์มวาซาบิอยู่ข้างหน้าแล้วจ้ะโอ้ ดูลำธารน้ำเขาแบบว่าต้องเห็นด้วยตานะ ใสมาก เนี่ยตรงกังหันเนี่ยสวยมากบอกเลย ฟาร์มเขาสวยมากอะ
ในฟาร์มวาซาบินะคะ ภายในฟาร์มของเขาก็จะกว้างขวางมากเลยนะคะ มีโซนต่างๆนะคะ ให้เราได้เดินเข้าไปชม ดูๆแล้วเขาจัดการระบบเรื่องน้ำได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นวาซาบิเนี่ยต้องให้น้ำไหลเวียนอยู่ตลอดเลย เห็นอย่างนี้แล้วนะคะลดาก็อยากจะกลับไปปลูกอะไรสักอย่างที่บ้านจังเลยค่ะ
เรากลับไปทำเมืองคะน้าที่กรุงเทพได้ไหมวะ ฮะ เมืองผักชีอย่างเงี้ย
ฮะ เออนะ
เฮ้ยเมืองพริกอะน่าโอเคไอติมพริกทำได้ไอติมพริก
เผ็ดชิบหาย
แล้วก็เอากินมา
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้มีแค่ตรงที่เราเห็นแค่นี้นะ ตรงข้างหลังตรงนู้นก็มีอีกนะ กลับไปทำ เมืองกะเพรา จบแล้วนะคะกับทริปเมืองวาซาบิถามว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวไหม แต่ดาว่าน่ามาเที่ยวนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะจุดหมายปลายทางอะมันไม่ได้อยู่ตรงที่เมืองวาซาบิแต่ว่ามันอยู่ตรงระหว่างทางที่เรามาเราได้ชมเมืองเขาเราได้เจอบ้านเมืองเขาวิวแบบแปลกตาที่เราไม่เคยเห็นนะคะแต่ข้างในเขาก็มีของขายมีวิวให้ดูก็โอเคนะจริงๆน่ารักเหมือนกันต่อไปเราจะไปที่ไหน ตามไปดู วัดน่ารักมากเพราะว่าดูสิ มีความเป็นญี่ปุ่นมาก ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ก่อนจากกันวันนี้ลดาขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆจากศาลเจ้าโฮตากะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง Azumino พอเข้าไปด้านในนะคะ บริเวณศาลเจ้าบอกเลยว่าร่มรื่นมาก ภายในบริเวณศาลเจ้าล้อมรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่อันเก่าแก่ ดูแล้วคลาสสิกและดูขลังมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ